ข้อนี้ยกมาเพราะว่าเด็กโดนหลอกเยอะ เรียงตามลำดับค่ะข้อสอบวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องง่ายๆที่ เด็กมักจะลืมคือตามลำดับ ตามลำดับเนาะ ตามลำดับเพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นแรกง่ายมากที่ผิดกันเยอะมากคือข้อไม่ถูกต้องกับการตามลำดับตามลำดับมี x y z ต้องตอบตามลำดับเท่านั้นเพราะฉะนั้นคำตอบที่1อยู่ตรงนี้ค่ะคำตอบที่2อยู่ตรงนี้คำตอบที่3อยู่ตรงนี้ เริ่มตรงไหนดีเริ่มตรงที่หนูแม่นที่สุดค่ะถ้าเป็นแบบนี้เนาะถ้าไม่ให้สับสนควรมักจะสนับสนุนให้เริ่มที่ x เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะงงพอทำข้อสอบอย่าลืมว่าเราอยู่ในห้องสอบแบบ2ชั่วโมงเนาะเราจะงงให้เริ่มที่ x ค่ะเริ่มที่ x x คืออยู่ตรงนี้มาจากหินแปร อะไรไม่รู้หลอมละลายแต่ว่าเด็กทุกคนคุ้นเคยมากคือมันเย็นตัวแล้วเป็นหินอัคนีเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากแมกมาตัดช้อยช่วย ตัดช้อยช่วยหนูจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลากับที่เหลือ ไม่3ก็4ไม่3ก็4อ่ะ เพราะฉะนั้น ข้อ2คือข้อที่โดนหลอกเยอะที่สุดคือหินอัคนีไปเป็น2แล้วทับถมค่ะประเด็นคืออยู่ที่การทับถม หินอัคนีไปเป็น2อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้บอกประเด็นเลยแล้วต้องทับถมการทับถมอันนี้การมีวัตถุเชื่อมประสานพวกนี้จะทำให้เกิดหินตะกอนค่ะเพราะฉะนั้น ไอ้ Z เนี่ยเป็นหินตะกอนส่วนหินอัคนีเนี่ย อาจจะเกิดการผุพังพวกนี้ถึงจะกลายเป็น เศษตะกอน เศษ ตะกอนโอเคนะเรื่องนี้ไม่ยากง่ายที่สุดประเด็นของข้อนี้อยู่ตรงไหนอยู่ที่เย็นตัวกับทับถมค่ะใครแม่น2ตัวนี้ เก็บคะแนนสบายๆเก็บคะแนนไปสบายๆเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ แมกมาตะกอนและหินตะกอนตามลำดับ